สวัสดีค่ะ พี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะมื้อนี้มีภารกิจแบบเร่งด่วนแห้งนะคะ วันนี้เราจะ ไป งานขาวดำ <laughs> งานขาวดำแบบใดแบบนี้วันนี้เราจะมาเป็นแบบผู้จัดการศิลปินนะคะ ศิลปินผู้ใดพี่น้องคงจะมาต้องสืบเนาะ ฮันล่ะ <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ บอแมนผู้ทั้งหนาด้วยพี่น้อง แต่เดว ใส่สูตรไหมกวนหมอแค้นไพ่บุญ <laughs> สิไปยังก็ว่ามื้อนี้
ไปงานขาวดำครับ คอยเดอร์โซเฟอร์จะเป็นสวิตสวัสดโอ้ย
เออ โอ้ยจ้างเบียร์แค่200เนี่ยพี่โซเฟอร์
ไปงานขาวดำครับ งาน ศพของ พี่เอื้อยนะครับของเอื้อยงานพอเอื้อย
เออพ่อเอื้อยพ่อเอื้อยพ่อพี่สาวนะคะซึ่งเป็นแฟนเพลงนี่แหละ
พ่อพี่อะไรนะ พี่อ้อยเหรอ
พี่อ้อย
พี่อ้อยพี่ชอดเหรอ
เออพี่อ้อยพี่ชอดนั่นล่ะ
เพิ่นได้รับเกียรติไป
เออไปล่ำ
อัน ไปล่ำให้
มื้อนี้ ไปล่ำสิล่ำใส่แค้นให้มัน
ลำใจแค้นสดอย่างดี
ล่ำใส่แค้นให้อันนั้นอีพ่อเราผู้เราเสียเรามากหลายแล้วว่า
เรามากระท่อมทำใจ
เออแล้วมักพระเอกท็อปธนาชัย
เราบ่ได้มักกู
เอาติ
เรามักเพลงกู
โอ้ เอากระท่อมทำใจคือประจะงานนั้นสนะ
ตอนที่ใช่
สอนสิใช่ <laughs> เท่ากับวางอยู่ดิ
อันกระท่อมทำใจกับอันของมันเป็นของขวัญ
ของมันเป็นของขวัญโอ้ยแล้วก็
เอาใส่ซ่าวเอาใส่แค้น
สิว่าได้เปิดซาวอยู่บ่
เนาะ
นี่ครับกำลังออก แป๊บเดียว
เอาก็คือกันร้องสดเลยแหล้วเป่าใส่แค้นให้น้องเป่าเป็นเพลง
จากหาเพิ่นอยากฟังดนตรี
ว่าสิไปอ่ะ
หาแบบ
เออ อยู่ใส่ก่อนงานอยู่ใส่ก่อนมื้อนี้
บ้านเหมือดแอครับตำบลอันหนองตูม หนองบัวน้อยแม่แถวบ้านหนองพันแม่
อ๋อน้องบัวน้อย
ครับเอาส่ง
ขอนแก่นเฮานี่แหละครับพี่น้อง
แม่นครับอยู่กับ
เดี๋ยวพี่น้องใกล้ฮอดงานก่อนเดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งบรรยากาศกันตอนนี้ขออนุญาตเดินทางก่อนก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้มาถึงงานเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องอยากจะบอกว่าบ่ได้ถ่ายทางเขาให้เบิ่ง ทางเขาเป็นไง <laughs> เยี่ยมจริงๆ ไม่ได้มาแค่พระเอกท็อปธนาชัยค่ะตอนแรกนึกว่ามีแต่พระเอกท็อปธนาชัยมาพี่น้องแต่ว่าปรากฏว่ามาฮอดงานแล้ว พ่อน้องๆนะคะน้องๆทีมแดนของเราวันนี้ก็มาช่วย พี่อ้อยด้วยนะคะ นี่ ซึ่งรู้จักนะคะอันนี้นำทีมโดย น้องบีน้อง โอ้ โอ้โหมาส่งศพเป็นยังจะมาจังซี
มาคนแก้วซอยเพิ่น
<laughs> นี่ครับก็มาเตรียม standby ครับพี่น้อง ก็จะเป็นงานเบาๆ เป็นงานเอื้อย เป็นงานพี่สาวนะคะ ของคุณพ่อครั้งสุดท้ายนะคะ ซึ่งเอื้อยนี่ก็เป็น FC เป็นแฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์อยู่แล้วนะคะ ปกติ
ไอ้ตะกร้อตู้ข่อยแหมตะกร้อผู้ชายแหม ตะกร้อกระเทยผมยาวเหรอเนาะ
วันเล่หรือเปล่า
ตะกร้อกระเทยผมยาว
แต่ว่ามึงขาวขาวๆในกล้องนั่น เออ ในกล่องมึงแบบออร่าแฮง
กูขาวขึ้นอยู่
ไอ้หนุ่มผมยาว
มึงฉีดผิวบ่ มึงกินหยัง
ก็มันดี
เอาอย่าฝ่าวเด้อพี่น้อง เอามันกับคอนเทนต์ซ้ำกันตัวเป็นหยังคือบ่ไปถ่ายตอนกินข้าว
ลง
เอาคือเป็นแบบนี้
ขอมาเป็นของขวัญแทนใจ หากบอกลาใสเก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียแล้วยังมีเสียความตั้งใจ
ไปทั้งหมดก่อนก็ได้จ้ะ
ของขวัญคนไทยก็ลาใจไปทั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิเป็นของมัน มอบเป็นของขวัญช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้อายบ่มีของส่งดาวปลอบขวัญอยู่ในกระต้องทำใจ
วันนี้ก็จะร้องสองผลงานเพลงนะคะ ลากาซีเป็นล่ำทรงดวงวิญญาณพ่อนะคะ ซึ่งเป็นผลงานเพลงที่คุณพ่อชื่นชอบ อันนี้เป็นข้อมูลจากทั้งญาติพี่น้อง เป็นว่า
น้ำตาย้อยคิดกอดคอยความหลังอายเศร้าคือเก่าพังสิ้นลงทางแก้ไข เอาไม้แป้นขีดเขียนด้วยความที่ผ่านไป ว่ากระต้องทำใจ คิดเป็นป่ายให้คนอ่านเข้าบ้านบ่ได้นอนเลี้ยงไก่อยู่ตรงนาเมื่อวันน้องวิ มาฝากใจใจมาเขาพาฝัน
พี่น้องเอ๋ย อันว่าสังขารนี้แปรปรวนปิ้นเปลี่ยน คือจั่งกงเกวียนล้อหมุนติ้วอยู่บ่เซา มีมื้อแลงมื้อเช้าสับเปลี่ยนเวียนหัน มีวันจันทร์วันทิตย์
พี่น้องครับ เพิ่นว่าจากกันไปขายขายังมีวันขึ้นมาหาพี่น้องคือเก่า จากกันตายมันเป็นเป่าบ่มีวันดอกหน้าคงหายหน้าส่วนนิรันดร์ คุณความดีเท่านั้น คุณความดีเท่านั้นที่คงอยู่ให้เฮาเห็น เป็นทรัพย์สินเงินทองสิ่งของที่เหลือไว้ คอยเตือนใจเฮานี่เพิ่นคือบุพการีหาหยังแล้วมาเปรียบสัง มาตาปิตุอุปฐานังคุณของพ่อแม่นี่หากหลายล้นเลือนอนา ตาและยายลุงและป้าก็คือดังเดียวกัน จากเป็นวันขึ้นใดสิวิ่งมรณาเมียน มันหักเวียนมาไกลเป็นจังใดก็ตามแต่ คุณความดีนี่ละพ่อ คุณความดีนี่ละแม่ สิซอยเททอดให้เมือฟ้าสู่สวรรค์พี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 ละบุญเอ๋ยบุญพ่อเมื่อจบเพียงนี้ดวงชีวิตมาหอดบาง ละดวงเอ๋ยดวงวิญญาณลอยจากลางไปสวงสัน สู่สวรรค์ แสนลำพัน ละนา นมัสการกับก้มพระครูทานถึงหลวงตาพระเถรานุเถระพ่อพระสงฆ์น้องเจ้า หมอลำดอกธนาชัย ขอย่อเอา10 นิ้วประนมก่อนแล้วเบาเก้าเป็นลำยาวพอย่อย่ออะไรเจ้าพ่อผู้ตาย คือคุณพ่อสำลีพ่อสีของเฮา และเราบ่แม่นคนขี้หาย เราบ่แม่นคนขี้หายคนหูทั่วหัวไรแหง แถว แถวอำเภอเมืองขอได้เราเลกันไปทั่ว คุณความดีที่ติดตัวพอสำลีวานั้นพวกลูกหลานจะได้สา ชาวประชาพี่น้องเหนือใต้ได้สุขเย็น กิจกรรมพอบ่เป็นถึงงานลาดและงานลุง พอสำลี เสียสละซอยประชาชาว
กดปิดให้หน่อยกดปิดให้หน่อยนิ้วล็อก
เสื่อม ถือเป็นวันวิปโยคความทุกโศกเทื่อนี้พากันเดินดอกมาตาย นี่หากเป็นวันสุดท้ายพอสำลีได้ละโลกสังขาราบ่เที่ยงมันกายาเจ้าสู่บ่ไป80 ปีอายุได้ละโลกสงสาร ละสังขารเมืองคน เมืองคน จากมัวมัวไป แล้ว พอ ไป แล้วไป ลับ หลับไม่ตื่น ทุกวันคืน เสียใจ อะไรแสน พอ จากไป เจอ ใคร มาเปรียบแทน หากว่าแม้นชาติหน้า ถ้า มีจริง ขอเกิดมา เป็น ลูกพ่อ เหมือนเก่า ดวงวิญญาณของเจ้า อย่านายนี้ เหลือแต่เพียงคุณงามและความดี ชั่วชีวิต จะไม่ลืมซึ่ง บุญคุณ พระคุณพ่อ ลำฟ้า มาสมุทร บริสุทธิ์ จะหาได้ เสมอ รักคุณพ่อ รักมากไม่แช่เชือน จำคำเตือน คำสั่งสอนพ่อเคยทำ ลาสาธุเด้อ ขอให้วิญญาณเจ้า น้องสวรรค์สันที่เป็น อีพ่อสำลีเอ๋ย ไปอยู่กับพญาแทน อยู่เมืองแมนเด้อสันเก่า ไปเนายัง บ่สำบาย ไปเนายัง บ่สำบาย สายลำเนื้อพันเลือ โอ้ยนัวโอ้ยนัว โอ้ย ละนา คิดฮอดอีพ่อ คิดฮอดอีแม่ตอนแกยังอยู่ เลี้ยงลูกเต้าด้วยความเอ็นดู ทนอดสู้เหตุนา เหตุไห้ ลำบากลำบนเบิ่งเท่าสองคน บ่เคยสบาย เที่ยวหารับทางเป็นไปเจ็บไข้บ่เคยได้ เศร้า เลี้ยวเบิ่งรูปพ่อเลี้ยวเบิ่งรูปแม่ได้แต่ห้องกัน คือจังขาดลมโพลมใส ต้นไม้ใหญ่ที่เคยสน เงา พ่อก็จากไป พ่อก็จากไปกลายเป็นขี้เถ้า เหลือเพียงรูปถ่ายเก่าๆที่ลูกเอาเก็บไว้บูชา จำดองกระปู คิดเบิ่งดูแนวกินของเก่า ของแสบบ่ได้แต่ปากเจ้า ล้างเทือเขาเอาเกลือโหยทา อยากซื้อผ้าไหม ให้พ่อแม่ใส่บ่มี ปัญญา บัดลูกมีเงินซื้อมา เพิ่นด่วนลาบ่ทันได้ใส่ คิดฮอดอีพ่อ คิดฮอดอีพ่อตอนแกยังอยู่ เป็นมีดตอกตาใสมาคู่ ตอนเพิ่นอยู่ที่ยัง บ่ตาย สโลงพระแพ้ ของพ่อของแม่เก็บเอาติดกาย เห็นแล้วนั่งห่วงนั่งไห้ อดบ่ได้ ยามคิดฮอดมา จำดองกระปู คิดเบิ่งดูแนวกินของเก่า ของแสบบ่ได้แต่ปากเท่า ล้างเพื่อเขาเอาเกียวหอยทา อยากซื้อผ้าไหม ให้พ่อแม่ใส่บ่มี ปัญญา บัดลูกมีเงินซื้อมา เพิ่นด่วนลาบ่ทันได้ ใส่ คิดฮอดอีพ่อ คิดฮอดอีแม่ตอนแกยังอยู่ เป็นมีดตอกตาใสมาคู่ ตอนเพิ่นอยู่ที่ยัง บ่ตาย สโลงผ้าแพร ของพ่อของแม่เก็บเอาติดกาย เห็นแล้วนั่งห่วงนั่งไห้ อดบ่ได้ ยามคิดฮอดมา สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ผู้ข้าหมอลำท็อปธนาชัยจากระเบียบวาทะศิลป์ มื้อนี้มีโอกาสได้มาลำอาลัย ส่งสการส่งวิญญาณ ของอีพ่อสำลีพ่อสีดีของเฮา ขอให้ดวงวิญญาณของอีพ่อ จงไปสู่สุคติ ไปบ่อนเขาบ่ได้หาไปบ่อนป่าบ่ได้ซื้อ เกิดดีถึงสุข ถ้าดวงวิญญาณของพ่อตกทุกข์ ขอให้พ่อสำลีพ้นจากทุกข์ ถ้าดวงวิญญาณตกบนสุขดีแล้ว ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป คุณงามความดีที่พ่อเคยเฮ็ดเคยทำเคยสร้างเคยสอนลูกสอนเต้า ลูกเต้าลูกหลานยังรำลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลา ชาติหน้าหากมีจริง ขอให้อีพ่อมาเกิดเป็นพ่อของลูกของเต้าของลูกของหลานคือเก่า ตลอดทั้งพี่น้องผู้มาร่วมส่งสการเมื่อนี้ ขออำนวยอวยชัยให้พี่ให้น้องทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป อีพ่อสำลีพ่อสิริของเฮา เกิดดีถึงสุขเด้ออีพ่อเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ